ผม มายามไหกันครับบัดนี้
หลุมไห
หลุมไหหลุมไหครับพี่น้องบรรยากาศ
ปลา
โอ้
น้ำปลาสมัยเมื่อ
ทางเขา ครับ นำทางไปแล้วครับ ยามไหกันครับ มีสี่ไหครับ ขุดมื้อแลงนี่หนึ่ง เป็นหลุมเก่าสามพี่น้อง
ไปเบิ่งนะ
ครับ เชิญครับ มาพี่น้องไปนำกัน โอ้ ทางก็หกแหน่จักหน่อย ครับ โอ้
แมงหลาย
ดอกแมงหลาย โอ้เป็น
เข้าตาไปยุ่ง
ตะปีนเผานะครับ ครับ นี่แหละครับ อันที่ขุดมื้อแลง คลิปจากที่แล้วที่ ได้เบิ่งไป ครับ เป็นไดน้อรุ่นเนาะขายหน้าขายตาบ่น้อ ไว้สิวไว้ดังกันบ่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยวันนี้หมานคักฮอดบ่มีจักโตโอ้ไปไปพี่น้องไป ฟ้าวฟ้าวต้องใส่เข่าเงินเก่า ไปครับ หากินกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอาอีหยังแน่บ่ได้ดอก ก็มีหมานแหน่ประมาณแหน่ โอ้คือบ่ฝีมือแท้เนาะคาถาคือบ่ คาถาคือบ่ ขลังแท้เนาะ เอามาให้พี่น้องอันนี้หลุมเก่าครับ หลุมเก่าจะเอา ปิดไว้แล้วเอามานี่ใหม่ เอาขี้ตมมาลาดใหม่ โอ้
กล้าจับบ่
เช่นเคยครับ เช่นเคย
ฮะ กล้าจับบ่
จ้าสบายสบายเลยลุง
โอ้ระวังเด้อ
เอาลุงโดเปิด ซ้ำนี่มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติของผมบ่เป็นหยังลุงโดเดี๋ยวผมจัดเอง ครับ
ระวังเด้อ
ครับบ่เป็นหยัง
มันลื่น
มันเหมือน
แม่นมันลื่นจริง
โต บักดุกครับ
ระวังเข้าตา
โอ้แม่ง เพิ่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
นาฬิกา
ครับบ่เป็นหยังครับ เพิ่นว่าปลาดุกให้ค่อยๆลูบเอา อย่าไปเฮ็ดแรงอันนั้น โอ้มันคือดิ้นจั่งซี้แท้เนาะ
บ่กล้าเสี่ยง มันมีน้ำเด็
มันมี
มันมีน้ำไง
อันมีหนามบ่ปานใดครับมันมีหนามที่มันจังคัก เงี่ยงมัน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ใช้เวลาจักหน่อยเด้อครับเด้อ กำลังตบหูมันอยู่ครับ ตัวแรก
ใหญ่ใส
ครับ ใส่ก็ประมาณ ครึ่งกิโลครับถ้าเราหินทวงเด้ ครับผมหนึ่ง พุ่นครับนอนอยู่ในข้างใน หนึ่ง โอ้ยเนาะใส่ละหัว
ลำบาก
ครับ มันเป็นไหน้อยครับ
ฝีมือ
มือก็ใหญ่ สองครับ นี่ครับ ตัวที่สอง โอ้
หมดแล้ว
สอง ยังครับ ยังหลายอยู่ สองครับ สามครับ
จับยากเนาะ
สาม สี่ครับ สี่
ตายเยอะเลยเนาะ เสียง
ห้าครับ ห้าครับ โอ้ ห้าตัวแล้ว
สงสารคนจับด้วย
ห้า
ไม่ได้เอาดินทรายมาโรยให้มันจับง่ายนะ
ห้า หกครับ หก หก หกแล้ว เจ็ดครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ เจ็ด แปดโตครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ แปด ลูกนี้ได้แปดครับ ได้ละ ตัวนี้ตัวน้อย แปด โอ้ย จับยากในจังน้อยครับ ของมันมีหนาม แปด แปดตัวครับ หลุมนี้แปด ไปพี่น้อง โอ้ แปดครับ ไปกันเลยครับ แปดโต แปด อ่ะ อีกหลุมหนึ่ง เข้าไปลุ้นนำกันครับ แปด อู้ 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 นั่นดิ้นลงแล้วพี่น้อง อุ้ย มันอยากอายเขาติ ว่าหันดูลงเหรอครับ แปด หลุมนี้
เงียบ
โอ้ หลุมนี้มีหนึ่ง โอ้ มัน โอ้ ปลาบืนหลายครับ แต่มันข้าม ปลาบืนหลายพี่น้อง มันข้ามไป ข้ามมา อยู่ในหลุมตัวเดียวครับ โอ้ หลุมนี้มีตัวหนึ่งครับ จับหน้าครับ นี่ครับ หนึ่งตัว หลุมนี้มีตัวหนึ่งครับ เอา นี่อีกหลุมหนึ่งบ่ลุงโด ขึ้นเบิดเหรอ ฮะ ครับผม เดี๋ยวหยุดไว้จะเข้ากันครับ